รับรองมีทีเด็ดใน 7 คันนี้ รถครอบครัว 7 คันครับ ท่านไหนกำลังมองหารถครอบครัวอยู่ ตามกันเข้าไปชมเลยครับ คันนี้เป็น Isuzu Cameo รถปี 1996 ครับ เครื่องดีมาก ทำปั๊มแล้วประหยัดน้ำมัน น่าจะหมายถึงปั๊มสายนะครับ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นมาก รถเก็บมาหมดแล้วใช้อีกยาวๆ เกียร์คอมแล้วทดเฟืองเรียบร้อย ท่อเลสทั้งเส้นตั้งแต่เฮดเดอร์ ช่วงล่างดีไม่มีดังเงียบๆ ภายในสวย ล้อแจแปนแท้2ชิ้นหายาก ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาท แล้วก็บอกว่าต่อรองได้ครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีขอวิดีโอคอลดูเป็นเบื้องต้น ตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ตรงปกหรือไม่ก่อนนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถ Isuzu Cameo รถปี 1995 ครับ เป็นรถครอบครัว อายุคันนี้มากกว่าคันตะกี้ 1 ปีครับ เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกัน เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น วิ่งทางไกลได้ ภาษีไม่ขาด ภาษีไม่ขาดนี่คือภาษีหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่หรือยังไม่หมด ก็ลองสอบถามกันดูเอานะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เยอะพอสมควรให้ดูรายละเอียดได้ครับ ดูจากรูปแล้วเบาะ2แถวหน้านี่มีขาดนะครับ เป็นรอยฉีกตามร่องครับ สภาพโดยทั่วไปก็ใกล้เคียงกับรถคันตะกี้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 78,000 บาทครับ ก็เปิดไว้ถูกกว่าคันเมื่อตะกี้นี่ 10,000 บาทครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ 2 คัน รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ ก็ลองขอวิดีโอคอลดูเป็นเบื้องต้น ตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ ตรวจสอบรายละเอียดของรถต่างๆ ว่าตรงปกหรือไม่ครับ ท่านไหนที่อยู่ใกล้ หรือขอวิดีโอคอลแล้วก็ไปดูรถ ตรวจสอบรถตัวจริง ตรวจสอบเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลหรือขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้แล้วในคลิปนะครับ คันถัดมานี่เป็น Honda CRV 2.0 4 Wheel Drive รถปี 2003 ครับ ก่อนจะเริ่มรายละเอียดของรถคันนี้มีคำแนะนำก่อนนะครับว่าให้ขอวิดีโอคอลดูรถก่อนให้ได้นะครับ เพื่อตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ ไม่งั้นก็ผ่านไปก่อนนะครับ หรือท่านไหนอยู่ใกล้แล้วแวะไปดูรถได้ทันทีเลยก็แวะไปเลยครับ รายละเอียดของคันนี้ก็คือ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เครื่อง 2.0 ขับดีมาก เครื่องดีมากๆ เกียร์อัตโนมัติ น็อตไม่ขยับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส แอร์เย็น ภายในเบาะมีขาดบ้าง ชุดแต่งโรงงานยูโรอา ยางใหม่ปี 23 ภาษีไม่ขาด มีประกันชั้น 2 บวกครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปครับ คันนี้เป็น Isuzu ไทยรุ่ง รถปี 2005 ครับ รถ 7 ที่นั่ง เครื่อง 3.0 DDI Common Rail เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย ภายในสะอาด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ลองสอบถามว่าภาษีหมดเมื่อไหร่ดูนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่คิดได้ก็ลองสอบถามดูครับเท่าที่ดูจากรูปเลขไมล์ก็คือ 255,000 กว่าโลครับ แล้วภาษีก็หมดเดือนตุลาปี 68 ครับ คันนี้ ท่านไหนที่สนใจขอวิดีโอคอลดูรถก่อนเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ เพื่อตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือเปล่า แล้วก็ขอดูกลางวันเพื่อตรวจสอบว่าสภาพรถตรงตามปกหรือเปล่านะครับ คันนี้อยู่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.4 รถปี 2012 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 2,400 ซีซีนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิม เกียร์ธรรมดาที่เด็ดก็คือเลขไมล์คันนี้ 50,000 แล้วเจ้าของระบุว่าเป็นไมล์แท้นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส จบสด 175,000 บาทครับ ภาษีไปต่อเอง เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น หรือ 185,000 บาท เขาจะจัดการเรื่องการโอนการต่อภาษีให้ครับ เพราะว่าภาษีขาดเกิน เคยแจ้งหยุดใช้ครับ คันนี้เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ เอกสารพร้อมโอน รถพร้อมใช้ ดูจากสภาพภายในก็ยังกิ๊กอยู่นะครับ ก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถดูครับ แล้วก็ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ตามที่บอกครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 175,000 บาทนะครับ คันนี้ ดูจาก Marketplace เจ้าของระบุกรุงเทพมหานครนะครับ พิกัดรถ แต่ผมเข้าไปตรวจสอบในเฟซคันนี้อยู่หาดใหญ่สงขลาครับ ท่านไหนสนใจลองสอบถามดูอีกทีเอานะครับหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลหรืออื่นๆใดๆก็ตาม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota SportRider ดีเซลครับ รถปี 2000 เป็นรถครอบครัวมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถพร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา ขับไปแล้ว 200,000 กว่าโลครับ เครื่องดีเกียร์ดีขับดีทางไกลหายห่วง แอร์เย็น ยางสวย กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เอกสารพร้อมโอน ต่อรองพูดคุยได้ครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 98,000 บาทครับถ้าจะพูดถึงจริงๆแล้ว SportRider ดีเซลถ้าขายในขับกันเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ยังไงก็ต้องตรวจสอบให้เยอะๆหน่อยนึงนะครับ ท่านไหนที่สนใจอันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถว่ามีจริงหรือเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดทั่วๆไปว่าตรงปกหรือไม่ลักษณะเป็นยังไงโดยทั่วไปครับ หลังจากนั้นก็ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารตัวจริงทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลหรือรายละเอียดอื่นๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ คันนี้เป็น Isuzu MU7 รถปี 2005 ครับ เป็นรถครอบครัวเครื่อง 3,000 ซีซีดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดีไม่มีปัญหา รถขับดีทางไกลสบาย ควันไม่ไหล ไม่มีไอ หน้าหลังเดิมๆไม่ชน แอร์เย็น ภาษีปี 68 กรกฎาคมครับ เอกสารครบพร้อมโอน สะดวกดูรถหลัง 5 โมงเย็นนะครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปแล้วเลขไมล์ 260,000 กว่านะครับคันนี้ ขอแนะนำให้ขอดูเล่มครับ เพราะว่าที่ถ่ายมานี่ถ่ายมาจากถ่ายเอกสารนะครับ แล้วก็ขอวิดีโอคอลดูรถตรวจสอบรถว่ามีจริงเป็นเบื้องต้นด้วยกันนะครับ รถอยู่หมู่บ้านสัมภวุฒิบางนากรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ ดูจบแล้วชอบคันไหนกันครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อที่ทางช่องจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนา หารถที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นมาให้ท่านได้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ